หากมีเพียงความกล้าไม่ว่าใครหรือเมื่อก่อนจะทำงานอะไรมาก็สามารถเป็นผู้สำเร็จที่อัลโทมีได้ยินดีที่ได้พบทุกท่านนะครับผมอีพิเรียมมาสเตอร์คิมซองอิวครับผมได้พบกับอัลโทมีในช่วงเวลาที่ยากลำบากที่สุดครับผมได้เติบโตไปพร้อมกับอัลโทมีทีละขั้นทีละขั้นแล้วก็ได้กลายเป็นอีพิเรียมมาสเตอร์อันทรงเกียรติกลายเป็นคนในครอบครัวและคนในสังคมที่ภาคภูมิใจและมีชีวิตอย่างสง,งาา่าผ่าเผยครับ บริษัทอะทอมีที่มีความสามารถในการแข่งขันระดับโลกถูกสร้างขึ้นแล้วแต่ความสามารถในการแข่งขันของบริษัทไม่ใช่ความสามารถในการแข่งขันของตัวเรานะครับแราต้องหาจุดเด่นของตัวเองที่จะสามารถแข่งขันกับคนอื่นได้เราต้องได้รับการยอมรับในตำแหน่งของเราทั้งจากสปอนเซอร์และพาร์ทเนอร์ต้องได้รับการยอมรับตรงนั้นพวกเขาถึงจะเชื่อและทําตามเราพวกเขาถึงจะยากอวดเรากับคนอื่นถ้าลองคิดย้อนกลับไปผมก็มีเรื่องที่เสียใจและเคยยอมแพ้กับธุรกิจด้วย ตอนนี้มีคนจำนวนมากเข้าถึงธุรกิจอัตอมีได้อย่างง่ายดายแล้วก็ทิ้งธุรกิจไปอย่างง่ายดายเช่นกันเวลาผมเห็นแบบนั้นผมรู้สึกเสียดายแทนมากเราต้องมีเวลาในการเตรียมตัวครับถ้าทุกคนมีการเตรียมพร้อมตรงนั้นจะดีมากเลยครับนี่ไม่ใช่ธุรกิจที่ทำคนเดียวนะครับต้องมีใครสักคนทำงานร่วมกับเรานี่เป็นงานที่เราต้องโน้มน้าวใจเขาและหาขนาดของกลุ่มใหญ่ขึ้นเราจะต้องเป็นคนที่นำทีมให้ได้ ผมลำบากมากกว่าจะได้เจอกับพาร์ทเนอร์ในขณะที่พาร์ทเนอร์ก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆคราวนี้ผมกลายเป็นคนที่อยู่ในตำแหน่งที่ต้องออกไปพูดต่อหน้าพาร์ทเนอร์ครับอยู่ๆความกลัวก็เข้ามาหาผมครับคนรอบข้างรู้หมดเลยถ้าเห็นคนรวมตัวกันเมื่อไรผมต้องหนีก่อนผมไม่อยากเห็นอะไรแบบนั้นครับจะหน้าแดงเสียงก็สันเวลาที่คนมารวมตัวกันผมจะกลัวและเอาแต่หนีครับเพราะเป็นแบบนั้นล้วพาร์ทเนอร์จะประเมินผมยังไงล่ะครับเขาอายครับ ถ้าสปอนเซอร์มดแต่อายใครจะกล้าแนะนําสปอนเซอร์แบบนี้ให้กับลูกค้าล่ะครับเขาจะกล้าฝากกับเราเหรอพาร์ทเนอร์เลยต้องมาอายเพราะผมถ้าหากเราห่างเหินกันแล้วก็แยกย้ายให้กันไปหมดแล้วก็แบบนี้ธุรกิจจะไปไม่รอดตอนที่ผมรู้สึกกลัวตรงนั้นผมก็เลยเริ่มเตรียมตัวเลยครับเราจะต้องเอาชนะความกลัวตรงนี้ให้ได้สินะความกลัวนั้นทําให้ผมตัดสินใจที่จะไปอยู่ในตําแหน่งที่พาร์ทเนอร์ต้องการให้ผมอยู่นะครับ มันทําให้ผมเตรียมพร้อมที่จะเปลี่ยนความคิดครับที่น่าสนใจคือในช่วงเวลาที่เราคิดว่าจะต้องเตรียมตัวตั้งแต่คิดว่านี่คืองานของเราร่างกายเราก็เริ่มเตรียมความพร้อมเลยครับเมื่อเปลี่ยนความคิดผมก็สัมผัสได้ว่าร่างกายก็เปลี่ยนไปด้วยและคาพูดมากมายที่ทนประทานเคยพูดเอาไว้ผมก็ต้องส่งต่อให้กับพวกเขาไม่ว่าจะเป็นความยอดเยี่ยมของอะตอมมี่ความสามารถในการแข่งขันของอะตอมมี่และการทรําธุรกิจด้วยวิธีที่ถูกต้อง เพราะผมมักจะปากสั่นเสียงสั่นหน้าแดงเลยคิดว่าผมไม่มีทางออกไปพูดต่อหน้าผู้คนได้แต่ผมก็เอาชนะมันได้และกลายเป็นคนที่ขึ้นพูดอย่างมั่นใจได้แต่นั่นมันเป็นไปได้เพราะผมมีช่วงเวลาเตรียมตัวครับแล้วทําลายกําแพงที่คิดว่าตัวเองทําไม่ได้นี่คือผลของการรวบรวมความกล้าทําลายกําแพงนั้นมันคืออุปสรรคครับไม่ใช่อุปสรรคที่ใครสร้างขึ้นนะครับแต่มันคืออุปสรรคที่พวกคุณสร้างขึ้นมาเอง ไม่ว่าจะด้วยสาเหตุอะไรก็ตามเวลาคุณค่อยๆทำลายมันทีละนิดทีละนิดด้วยตัวเองคุณจะเติบโต,ตเป็นลีดเดอร์ได้และคุณก็จะใกล้ความสำเร็จขึ้นครับเมื่อก่อนตอนที่ไปบรรยายที่อเมริกาในความคิดของผมคือผมตั้งใจบรรยายมากๆผมให้คะแนนกับตัวเองเยอะมากครับกับการบรรยายนั้น10เต็ม10แต่พอง,งานสัมมนาจบผมได้ฟังคอมเมนต์ที่ผมช็อกมากเลยครับเขาบอกผมว่าทำไมผมต้องว่าขนาดน,นั้นด้วยพวกเราต,ตั้งใจทำงานกันอยู่พอฟังแล้วผมรู้สึกถึงอะไรหลายๆอย่างเลยครับผมเอาแต่อวดตัวเองนี่เอง ผมไม่เห็นอ,อกเห็นใจพวกเขาผมสื่อสารออกไปเหมือนกําลังพูดว่าผมเก่งแต่พวกเขาทํางานไม่ดีครับในเวลาธรรมดาก็เช่นกันเวลาที่คุยกับพาร์ทเนอร์เราสื่อสารออกไปเหมือนดูถูกพาร์ทเนอร์ต่อว่าเขาถ้าพวกเขาไม่ยอมรับเราเราอวดหรือภูมิใจตัวเองคนเดียวแม้ว่าสิ่งนั้นเกิดขึ้นเพราะพาร์ทเนอร์ทำงานดีแต่ถ้าเราพูดเหมือนนั่นเป็นผลงานเราคนเดียวถ้าเราเป็นสปอนเซอร์แบบนั้นพาร์ทเนอร์ก็จะจากไปหมดนะครับ ถ้าพาร์ทเนอร์จากไปแล้วธุรกิจก็ไปต่อไม่ได้ครับดังนั้นเราเป็นคนพูดอย่างไรมันต้องมีเวลาที่เรากลับมาทบทวนตัวเองครับไม่ว่าใครก็คิดว่าตัวเองเป็นคนใช้ได้ทั้งนั้นภาพของเราที่คนอื่นตัดสินจะเป็นความจริงมากกว่าที่เราประเมินตัวเองก็ได้ครับมีแต่ความจริงข้อเท็จจริงที่ไม่มีความเห็นส่วนตัวของเราถามสปอนเซอร์ก็ได้ครับเพราะสปอนเซอร์รู้จักเราดีใช่ไหมครับไม่ก็ถามพาร์ทเนอร์ครับเพราะเขาก็รู้จักเราดี ถ้าเราทำแบบนั้นซ้ำๆแล้วแล้วก็เราก็จะกลายเป็นลีดเดอร์ที่เติบโตขึ้นอีกขั้นครับไม่ว่าใครหากได้มิ้งกับผมก็สามารถสำเร็จได้สุดท้ายแล้วพาร์ทเนอร์ของผมก็คิดแบบนี้ครับนั่นเป็นส่วนที่เปลี่ยนไปเยอะมากเลยนะครับและเกิดความมั่นใจขึ้นมาด้วยครับถ้าเรามีความมั่นใจแล้วการก้าวไปทีละขั้นทีละขั้นมันไม่ยากเกินไปครับและตำแหน่งอีพ e เรียลมาสเตคุณเองก็ทำได้ครับ ยังไงก็ต้องทําให้ได้ครับอย่ายอมแพ้เด็ดขาดคุณต้องเชื่อนในตัวเองงานต่างๆของทุกคนที่ต้องทําที่อะตอมี่เป็นงานที่ทุกคนทําได้ครับอันนี้เป็นความจริงที่ไม่เปลี่ยนแปลงครับอย่าคิดไปเองว่าตัวเองทําไม่ได้เราแค่ต้องมีความกล้าทําลายกําแพงนั้นครับถ้ามีเพียงความกล้าไม่ว่าใครไม่ว่าเมื่อก่อนจะเคยทํางานอะไรมาก็เป็นผู้สําเร็จที่อะตอมี่ได้ครับขอให้ทุกคนมีความกล้านะครับ